สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบีอีกแล้วนะ วันนี้โอ้ยตาปูดนิดนึงเพิ่งจะนอนตื่นนะคะ ทุกคนขอบคุณมากนะก่อนอื่นเลยที่ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage YouTube นะคะ IG หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ Birthday บีมาตั้งแต่เช้าบางคนโทรมาเลยจ้า <laughs> โทรมาดิบีขอนิดนึงเนาะเพราะว่าตอนที่เนี่ยเช้ามากๆแต่ก็คือขอบคุณมากๆ ซึ่งวันนี้จะเป็นวันเกิดบีนะคะ ก็วันที่ 20 เดือน 5 เนาะหลายคนคือหลายคนมากๆจำได้นะคะ ก็บีขอบคุณแล้วก็ซึ้งใจมากๆนะคะ ขอให้คำอวยพรที่ทุกคนอวยพรให้บีนั้นก็กลับคืนไปสู่ทุกคนนะคะ พรดีๆก็รับกันทั่วหน้าเนาะก็เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาเนาะใครได้ดู IG ก็คงจะเห็นแล้วล่ะบีตื่นเต้นมาก <laughs> ทุกคนเดี๋ยวไปดูว่าตื่นเต้นอะไรเดี๋ยววันนี้เนาะแล้วก็บีจะถ่ายให้ดูด้วยว่าลูกสนสีชมพูนั้นเป็นยังไงนะคะ เพื่อต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในวันเกิดปีนี้นะคะบีก็เพิ่งเห็นปีแรกเหมือนกัน เฮ้ยมาอยู่ตั้งนานละ10 กว่าปีแล้วเพิ่งจะเคยเห็นลูกสนสีชมพูจ้าหรือว่าบีก็ไม่เคยได้สังเกตอ่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวมาดูของขวัญวันเกิดจากพี่ติ๊กดีกว่า ซึ่งอยู่ข้างหลังนั่น งงมาก ทุกคนเนี่ยค่ะ นี่เลยจ้ะทุกคนก็ <laughs> สิ่งนี้เลยที่บีได้จาก พี่ติ๊กนะคะ ในของขวัญวันเกิดปีนี้เนาะก็ คือสกูตเตอร์นะจ๊ะตะเดงก็ทำไมถึงให้อันนี้เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งอ่ะทุกคนคือวันหนึ่งแล้วก็คำพูดสั้นๆของบีนั่นเองคือมันอากาศดีเนาะแล้วคนอ่ะใช้สกูตเตอร์เยอะมากเลยช่วงเนี้ยบีก็ถ้าแบบถ้ามีก็คงจะดีเนาะอะไรประมาณนี้คือแบบมันคงสนุกดีจบบีจำได้เลยแค่นั้นเองนะคะซึ่งไม่นานมานี่เองเนาะบีก็ไม่คิดว่าพี่ติ๊กจะแบบว่าจะใส่ใจในคำพูดแล้วก็ดูค่ะ <laughs> นางไปซื้อมาให้บีแต่ว่าบียังคงไม่ได้แกะนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวบีต้องไปทำงานนะคะ ก็มาอัปเดตให้ทุกคนดูก่อนเนาะแล้วก็จะมี Kortti นะคะ จะมี card ให้ด้วยนะก็จะเขียนว่า อ๋อนี่เขาเขียนไว้ให้แล้วนะคะ ก็ Päivän sankarille ก็สำหรับคนที่เกิดในวันนี้อะไรอย่างนี้เนาะหมายถึงว่า เกิดในวันที่10อะไรอย่างเงี้ยเกิดในของวันที่ที่นั้นอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่า อวยพรให้อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็อันนี้บีวันที่20เนาะแล้วก็ Love my care พี่ติ๊กก็จะเขียนแบบนี้ทุกปีทุกคน Love my care ก็คือ Love my car แต่นางชอบแบบว่าเสียงสามไง Love my care อะไรประมาณนี้ทุกคน <laughs> แล้วก็นี่นะคะ แล้วก็จะมีดอกกุหลาบจ้า ช่อใหญ่มากเลยลูกพี่ อาจจะดูแบบว่ามืดๆหน่อย เดี๋ยวเราไปดูสว่างกันดีกว่าไหม โอ้ มีความหนักมากนี่จะ สวยงามสุดๆเลย โอ้ ลูกพี่ แค่นี้ก็ปลื้มแล้วจ้า นี่ สวยมาก โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราจะออกไปดูข้างนอก อุ้ย <coughs> บีเพิ่งตื่นเนาะหน้ายังปูดๆเลย 10 โมงนะคะบีตื่น 10 โมงเพราะบีไปทำงาน 11 โมง 15ไงก็ตื่นก่อนชั่วโมงนึงนะ หน้าก็จะปูดๆหน่อยนั่นนะคะก็เดี๋ยวบีจะพาออกไปดู ลูกสนสีชมพูซึ่ง น้อยมากน้อยคนมากที่จะรู้นะคะว่ามันเป็นสีชมพูนะคะเดี๋ยวเราออกไปดูกันเลย เย้ ดีมากน่ารักมาก ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยก็คือต้นที่บ้านบีนี่เองเนาะก็ มีคนถามเนาะหลังจากที่บีอัพใน IG ไปนะคะบอกว่าเฮ้ยทำไมแบบไม่เคยเห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยซื้อมาจากไหนจะเอามาปลูกคือว่า มันยังไม่ได้ขึ้นสีชมพูแบบนี้ทุกต้นนะทุกคนคือมันต้องมีความแก่พอสมควรนะคะดูค่ะ ดูมันต้องมีความแก่พอสมควรดูข้างบนนะเต็มเลยแต่คือมันมืดมันมองไม่เห็นทุกคนเดี๋ยวบีจะถ่ายรูปแล้วลงให้เนาะแต่ตรงนี้เรามาดูกันซึ่งนี่จะ ผลสนสีชมพูทุกคนมันสีชมพูจริงๆคือมันน่ารักมากๆเลยเนาะเนี่ยค่ะ เป็นสีชมพูแบบทุกคนเห็นเลย ออกชมพูม่วงๆหน่อยนี่นะคะ เห็นไหม คือน่ารักมาก คือตอนนี้เต็มไปหมดเลยนี่นะคะซึ่งในภาษาฟินเขาจะเรียกว่า Käpyvauvat käpy ก็คือนี่นะคะผลสนเนี่ย vauva ก็คือว่าเด็กๆเล็กๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนั่นแหละก็ เดี๋ยวโตไปเดี๋ยวบีค่อยอัปเดตให้ดูดีกว่าว่ามันจะเปลี่ยนเป็นผลสีน้ำตาลหรือเปล่าเพราะว่าปกติมันจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมบีก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันทุกคนดูค่ะ เยอะมากเลยอะ <laughs> น่ารักมากคือน่ารักสุดๆนะคะมันก็ไม่ได้เป็นแบบว่าทุกกิ่งอะทุกคนมันจะเป็นเฉพาะบางกิ่งที่บอกว่าบีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอย่างต้นนู้นน่ะต้นนู้นอาจจะเป็นนูนๆข้างบนถึงจะมีข้างล่างไม่มีนะคะเห็นไหมข้างล่างมันจะเป็นแค่ผลสนแบบเนี้ยทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะโตมาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าก็คงน่าจะโตแต่ว่าเดี๋ยวบีจะอัพให้ดูคือน่ารักมากดูค่ะ อันนี้เต็มเลยเนี่ยจ้ะ อันนี้เต็ม สวยไหมสวยมากเลยเนาะแปลกมากบีก็ไม่เคยเห็นทุกคนอยู่มา10 กว่าปีนะจ๊ะเพิ่งจะมาเจอในปีนี้แล้วก็ ต้นที่บ้านตัวเองนี่เอง เนี่ยทุกคนเพราะว่าผลสนน่ะมันจะเป็นแบบเนี้ยสีเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบแบบเมื่อกี้ก็จะเป็นสีนี้นะคะเนาะ สีน้ำตาลน่ะทุกคน อันนี้คือผลแบบ ยังไม่แก่นะ มันยังอยู่บนต้นอยู่ถ้ามันร่วงลงเมื่อไหร่ก็แสดงว่ามันเริ่มที่จะนี่แหละตอนแรกมันจะขึ้นเป็นสี เขียวนี่นะคะยังพอมีสีเขียวให้เห็นอยู่เห็นไหม เนี่ยค่ะ เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกพันหนึ่งนะคะที่บอกว่ามันจะเป็นต้นเป็นพุ่มแบบเนี้ยทุกคนเป็นพุ่มแบบเนี้ย แต่ว่าอันเนี้ยสิคือน่ารักมากดูค่ะฝั่งนี้ก็เพียบเห็นไหม เยอะมากเลย มันจะเป็นผลแบบเนี้ยนู่นข้างบน นี่ เห็นไหม สวยมาก บีว่าไอเนี่ยสวยเลยนะ อันนี้ก็คือน่ารักมากดูค่ะ สวยมากๆเลย สีชมพู สีชมพูอะชมพู ชมพู ชมพู แต่ในกล้องมันออกดูเป็นสีส้มเนาะ แต่มันชมพูแบบ เหมือนมีคนเอาอะไรมาแบบว่า ทาทาทุกคนดูค่ะ เนาะเหมือนมีคนมาทาทาไว้ อุ้ยน่ารักมาก โอ้ย เนี่ยแหละจ้ะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยพอบีอัพเนาะคนแบบว่าเข้ามาถามเยอะมากเลยหาซื้อที่ไหนได้นะคะ บีก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือมันเกิดตามธรรมชาตินะคะ เนี่ยต้นเนี้ยเนาะ เนี่ยแหละประมาณนี้เลยจ้า ติดิง นี่จ้ะ โอเคถ้างั้นสำหรับคลิปนี้บีไปแล้วนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แก สวยงาม บ๊ายบาย